สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ 30 ตุลาคม 2024 นี้นะคะ พี่น้องที่รักหลังจากมหาอุทกภัยของจังหวัดเชียงใหม่ ได้คลี่คลายลงแล้ว พี่น้องสมาชิกของเราหลายๆครอบครัว ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากต่างๆที่ตามมา กว่าจะฟื้นฟูที่อยู่อาศัย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ พี่น้องมีความเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเราก็เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเรา ที่พระองค์ทรงคอยช่วยเหลือเรา เป็นผู้อุปถัมภ์เรา แม้ในยามที่รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสเหลือเกิน พระเจ้าก็ยังคงเป็นกำลังให้กับเรา ยังคงคอยดูแลชีวิตของเรา แม้ว่าทรัพย์สิ่งของจะเสียหายและพังทลายไป แต่ชีวิตของเราก็ยังอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ดังนั้นในค่ำคืนนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องจากพระธรรมสดุดีบทที่ 23 นะคะ พระธรรมสดุดีบทที่ 23 ดาวิดเปรียบประชากรของพระเจ้าเหมือนกับแกะ เป็นภาพที่ทำให้เรามองเห็นความจำเป็นของการต้องมีผู้เลี้ยงที่ดีและไว้ใจได้ และในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 นี้ ในแต่ละประโยคก็จะมีพระนามของพระเจ้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วย และดาวิดก็ได้อธิบายถึงลักษณะของผู้เลี้ยงแกะที่ดีไว้ว่า 1. ทรงเลี้ยงดูเรา 2. ทรงจัดเตรียมให้ตามความจำเป็นฝ่ายร่างกายของเรา 3. ทรงสำแดงวิถีดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ 4. ทรงฟื้นฟูรักษาและอวยพรเราอย่างอุดมสมบูรณ์ และไม่ทอดทิ้งเรา พี่น้องที่รัก นี่จึงเป็นความอบอุ่นใจที่เราได้รู้ว่า พระเจ้าทรงนำเราอย่างอ่อนโยน ที่มาพร้อมกับความรักมั่นคง เราสามารถรับรู้การทรงนำของพระเจ้า ผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผ่านทางพระวจนะ และผ่านการอธิษฐาน ดังนั้นพี่น้องให้เราอธิษฐานไปพร้อมกับผู้เขียนสดุดีบทที่ 23 ซึ่งมีอยู่ 6 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระนามยาเวโรอิ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้เลี้ยง พระนามนี้แสดงการทรงดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระนามยาเวยิเร พระนามนี้แสดงถึงการทรงจัดเตรียม จัดหาสิ่งที่จำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงเลี้ยงดูชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา นอกจากการเลี้ยงดูฝ่ายร่างกายแล้ว ยังทรงเลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วย และขอให้ผู้เชื่อ ที่จะไว้วางใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้า อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้อ 2 พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระนามยาเวชาโลม พระนามนี้แสดงถึงการทรงเป็นสันติสุขของเรา ในช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์ มีความกังวลใจ ขาดความสงบสุขภายในจิตใจ ขอให้สันติสุขของพระเจ้า จะครอบครองใจของเรา พระเจ้าแห่งสันติสุข จะทรงทำให้ลูกของพระองค์ มีจิตใจที่พักสงบได้ในพระองค์ แม้ปัญหานั้นยังคงรอการแก้ไขอยู่ แต่เราจะมีสันติสุข ในการรอคอยการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงเป็นสันติสุขแท้ในจิตใจของเรา อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้อ 3 พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ประโยคที่กล่าวว่าทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า หมายถึงทรงฟื้นจิตวิญญาณของเรา พระนามยาเวราฟา พระนามนี้แสดงถึงพระเจ้าผู้ทรงรักษา พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของเรา พระนามยาเวชิเคนู พระนามนี้แสดงถึงพระเจ้าทรงเป็นความชอบธรรมของเรา พระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ21กล่าวว่า เราได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของเรา ฟื้นฟูจิตวิญญาณและรักษาร่างกายของเรา อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้อ 4 แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระนามยาเวชามา พระนามนี้แสดงถึงพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลา และให้ผู้เชื่อที่จะรับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า แม้ในยามที่ตกอยู่ในอันตราย หรือตกอยู่ในจุดที่คับขัน อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้อ 5 พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ พระนามยาเวนิสสี พระนามนี้แสดงถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นธงแห่งชัยชนะของเรา ในขณะที่คู่อริหรือศัตรูหมายจะเอาชีวิตของเรา พระเจ้าจะสู้รบแทนเรา และถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะต่อสู้เราได้ พระนามยาเวเมคาเดช พระนามนี้แสดงถึงพระเจ้าผู้ทรงทำให้บริสุทธิ์ การที่คนของพระเจ้าได้รับการเจิมด้วยน้ำมัน เป็นภาพที่พระเจ้าทำให้คนของพระองค์บริสุทธิ์ และน้ำมันเล็งถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วย พระเจ้าจะนำเราไปถึงความอุดมสมบูรณ์ เพื่อเราจะเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเป็นชัยชนะของเรา และขอให้ผู้เชื่อจะมีชัยชนะเหนือศัตรูฝ่ายวิญญาณที่มาล่อลวงในทุกรูปแบบอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้อ 6 แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ กษัตริย์ดาวิดประกาศว่าท่านถูกติดตามโดยการอวยพรจากเบื้องบน นั่นคือความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้า สองสิ่งนี้อยู่ใกล้และติดตามท่านไปเสมอ พี่น้องที่รักในเวลานี้อาจจะมีสิ่งอื่นที่กำลังติดตามเราอยู่ เช่นความกลัว ความกังวล การทดลอง ความสงสัย แต่ให้เรามีความมั่นใจจนกล้าประกาศเหมือนกษัตริย์ดาวิดว่า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง ซึ่งจะคอยติดตามผู้ที่เชื่ออย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ทั้งในวันที่ชีวิตหม่นหมอง และในวันที่ชีวิตพบความสดชื่น ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้สัมผัสความดีและความรักของพระองค์ที่ติดตามเราได้ในทุกๆวัน และอธิษฐานเผื่อผู้ที่อยู่ในความทุกข์จะพบความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าในชีวิตของเขา อธิษฐานด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอพี่น้องจะร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองและทรงควบคุมทั้งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระบิดาเจ้าข้า เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ทั้ง 6 ข้อนี้ เป็นสิ่งที่ยืนยันแก่เราทั้งหลายว่า พระเจ้าทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดีของเรา เป็นผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาเรา เป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราตลอดเวลา และเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นชัยชนะของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงกระทำให้เราบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้าขอให้เราทั้งหลายนั้นที่จะไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงกระทำการดีเพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็เชื่อว่าความดีเลิศของพระเจ้าและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามชีวิตของเราทั้งหลายไปเสมอตลอดเวลา แม้ในวันที่ยังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากก็ตาม เราทั้งหลายก็จะพบกับความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอ เราทั้งหลายจึงสรรเสริญและโมทนาขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน อธิษฐานทูลขอทุกสิ่งนี้ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ